ผีคนปนผีจริง
แม่หมู่บ้านกูนี่มันแปลกไงจัดงานวันฮาโลวีนด้วยกูดูยังไงก็งานวัดอะเอ้ยแต่มีคนแต่งเป็นผีด้วยเนี่ยว่ะมึงผีอะไรวะเนี่ย
ประกาศนะครับ เนื่องจากหมู่บ้านเราในวันนี้ได้จัดงานฮาโลวีน ซึ่งเราจะแต่งตัวกันเป็นผี เพื่อความบันเทิง ซึ่งงานฮาโลวีนเป็นงานปล่อยผี อาจจะมีผีจริงปนมาบ้าง กรุณาพกพระเครื่องหรือไม้กางเขน ใครไม่เชื่อก็เรื่องของมึง โปรดระวังตัวด้วยในงานฮาโลวีน สาธุแอนอาเมน
ไอสัตว์แม่งมีผีจริงมาปนด้วยคนประกาศแม่งเพ้อเจ้อว่ะแล้วไอ้เหลืองมันอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> มึงใครเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยกูเองกู
ใครอะกูอะใครอ๋อไอ้เหลือง
เฮ้ย แค่ใส่แว่นก็จำกันไม่ได้แล้วเหรอ
ก็เออดิแม่งเหมือนคนละคนเลยเมื่อกี้
อ่ะ แล้วนี่ล่ะ
เฮ้ยมึงใครวะเนี่ยอ๋อไอ้เหลืองฮันแน่ใครเนี่ยอ๋อไอ้เหลืองเฮ้ยนี่ใครอะครับอ๋อไอ้เหลือง
เฮ้ย แว่นอะไรวะเนี่ย ใส่ตรงศอกคนก็จำไม่ได้ นี่มึงแกล้งกูปะเนี่ย
ไหนยืมดูแว่นหน่อยดิมันแว่นอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้สามนี่
<laughs> ไอสัตว์แม่งเสือกจำกูได้ซะงั้นอ่ะมึงไม่เล่นแบบกูวะ
โอ้ไร้สาระจริงๆมึงเนี่ย
เฮ้ยกูขี้เกียจเล่นแล้วมึงใส่ไปเถอะ ปังออกมารับพวกกูหน่อย
ฮัลโหล ฮัลโหล ขอสายถึงคุณปังหน่อยครับ
เออพวกมึงเปิดเข้ามาเลยเดี๋ยวกูอาบน้ำแป๊บ
นี่ขนมที่จะเอาไปแจกพวกเด็กๆอยู่ตรงนี้นี่
เอ้ยนี่มึงแต่งเป็นผีอะไรเนี่ย
กูยังไม่ได้แต่งไอ้สัตว์ กูเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
อ๋อเห็นผมบังหน้าบังตาก็นึกว่าแต่งเป็นผีไง
แล้วไดร์เป่าผมกูหายไปไหนเนี่ย
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่กูขอยืมแป๊บหัวกูเปียก
ไอ้สัตว์เอ้ย ผมก็มีอยู่แค่นั้น เอามือพัดๆก็แห้งแล้วมึงอะ
กูหยอกเล่นหยอกเล่น
เฮ้ย เดี๋ยวพวกกูไปอัดรายการรอก่อนนะ เออ เปิดคลิปไปก่อนเลย เดี๋ยวกูตามไปทีหลัง
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ในรายการตอบคำถามทำครัว
ตอบคำถามทำครัว
ถ่ายเสร็จสักที
เออ ในหมู่บ้านเรานี่เขาจัดงานฮาโลวีนด้วยใช่ไหม แต่งตัวเป็นผีกันไหมอ่ะ
พวกกูไม่มีชุด
เฮ้ย กูมีเพียบเลย แต่ได้ยินเขาประกาศมาด้วยนะ ว่าจะมีผีจริงปนมาด้วยอ่ะ แม่งเป็นวันปล่อยผีเขาบอก ไอสัตว์แม่งน่ากลัวว่ะ
จะไปกลัวทำไมแม่งแต่งมาหลอกเด็กอะฮะ
ไปไปแต่งตัวกัน
พี่ปังวันนี้พี่ซื้อขนมมาแจกผมใช่ โทษครับผมมาผิดห้อง
ไอ้น้องไอ้น้องถูกแล้วเดี๋ยวกูไปแจกเอง หรือว่าเราแต่งกันน่ากลัวกันไปวะเนี่ย กูกับมึงไม่เท่าไหร่หรอก ไอ้นั่นมันแต่งอะไรของมันเนี่ย
เฮ้ยกูแต่งเป็นกอล่าแม่งเท่ดิ
ไอสัตว์มองไกลๆเหมือนจิ้งจกชราภาพอ่ะ โอ้โห ไอสัตว์แม่งแต่งเหมือน2 ปีที่แล้วเลย
ไปเราออกไปเฉิดฉายกันเถอะ
นี่จ้ะลูกอมนะหนูหนูเดินทางกันปลอดภัยนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ ครับผม
ขนมทางนี้ก็มีนะครับเด็กๆเอาไหมเอาลูกอมไหม
ขอบคุณครับขนมเอาก๋วยเตี๋ยว 2ถุงครับ
เอาไส้กรอก6ไม้ครับผม
วันนี้พี่แต่งตัวเป็นผีมาในงานเหมือนกันเลยเอาลูกอมสักเม็ดไหม เอ้าถามไม่ตอบ เอาไอ้สัตว์รูปปั้นนี่หว่าไอ้สัตว์เอ้ยทำไมบรรยากาศตรงที่กูอยู่มันหลอนๆวะเนี่ยหรือว่ากูหนาววะ เฮ้ย อีสัตว์นี่มองหน้ากูหันไปลูกหันไปหันไปเอองั้นดีมากดีมาก แปลกๆแฮะ เมื่อกี้กูหันมึงไปแล้วไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้กูอาจจะคิดไปเองว่ากูหันหัวมึงไปละงั้นกูบิดให้อีกรอบนี่กูจ้องละกูจ้อง ไอสัตว์ก็ไม่ได้มีอะไรนี่หว่าเฮ้ยกูไม่ได้คิดไปเองนี่กูบิดกลับคืนอ่ะฮันแน่อีสัตว์นี่จ้องไม่เลิกมึงเอาอย่างงี้ใช่ปะมึงบิดมากูก็บิดกลับอ่ะไม่ยอมแพ้กูด้วย หันไปหันไปอีกทีหนึ่งเอาอีกหันไม่เลิกหันอยู่นั่นโอ้ยอีสัตว์ขยันเล่นกับกูจังเลยหันทั้งตัวแม่งอะแค่นี้ก็สิ้นเรื่องแล้ว เฮ้ยเสือกหันหลังได้อีกได้ได้มึงเล่นกับกูงี้ใช่ปะ กูกลับมาพร้อมอาวุธละ มึงฟังกูไว้นะมึงเป็นแค่หุ่นยนต์ที่หันหัวได้กูเป็นคนกูทำลายมึงได้อย่าคิดจะมากวนตีนกู
นี่ครับพ่อหมอรูปปั้นที่ผมบอกว่ามีวิญญาณผีเฮี้ยนสิงอยู่อ่ะเมื่อกี้มีคนล้มลงเพราะไปมองตารูปปั้นนี้เนี่ยแหละ แล้วมันจะมองตารูปปั้นได้ไงไม่เห็นมีหัวเลยเนี่ยแต่ตอนที่คนล้มลงยังมีหัวอยู่เลยนะใครถอนหัวมันไปไหนวะเนี่ยไอเศษพวกนี้หรือเปล่าวิญญาณมันได้หายไปแล้ว ฮัลโหล จริงเหรอพ่อหมอไอคนที่มันล้มลงมันฟื้นขึ้นมาแล้วพ่อหมอศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
นี่กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย
เฮ้ยไอ้ปังไอ้สามอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้สามอ่ะมันบอกว่ามันจะไปแจกลูกอมแถวๆริมกำแพงอ่ะ
เอ้าไอ้สามอยู่นั่นไงขอบุญหน่อย
ไปขอแม่มึงนู่นแม่งเสือกขอบุญจากคนบาปอย่างกู
ช่วยด้วย
กูไม่ช่วยชีวิตกูก็ลำบากมากพอแล้วจะไปช่วยมึงทำไม โอ้ยสัตว์มันเสยหน้าแม่ง
เขายังไม่ได้พูดอะไรเลย
เฮ้ยไอ้สามพวกกูอยู่นี่
เฮ้ยนี่พวกมึงได้ยินข่าวรูปปั้นผีสิงหรือเปล่า
เออได้ยินว่ามีคนหมดสติจากการมองหน้ามันไม่ใช่เหรอ
กูก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะแต่อย่าไปมองมันนะถ้าเจอ
นี่พวกมึงแจกขนมหมดแล้วเหรอ
กูแจกหมดแล้ว
กูยังไม่ได้แจกเลยกูแม่งแจกไม่ได้เด็กไม่เข้าหาเลยไอ้น้องเอาลูกอมเปล่า แม่ผมเจอผีอ่ะ
ป้ารีบๆกลับบ้านกันเถอะลูก
เนี่ยแม่งก็เป็นกันซะอย่างเงี้ยไปตั้งโต๊ะแจกตรงหน้าบ้านมึงดีกว่าไหมไอ้ปัง
เออก็ดีเหมือนกันนะไปกินหมูกระทะกันด้วย
ไปกินหมูกระทะกันเล่นมามากพอละ กูจองชิ้นนี้ละ
อะไรนี่อะไรเนี่ยช่วงท้ายคลิปไง
อ๋อก่อนจะเข้าประเด็นเนี่ยกูถามก่อนไอ้คลิปเนี่ยลงวันไหนก็เถอะไอ้นี่ถามแปลกๆเกี่ยวกับผีแบบนี้ก็ต้องวันฮาโลวีนนะเด้
วันฮาโลวีนเมืองไหนเนี่ย1 พฤศจิกามึงลงคลิป
เอ้าก็วันที่32 ตุลาไง 32 เดือนนี้อะไรไม่32 วันเนี่ย สรุปยังไงทำไมมาลง 1 พฤศจิกา
ทำไม่ทันไง จริงๆ แม่งยาวกว่านี้ด้วย ตัดมาเหลือแค่นี้เนี่ย
ไอสัตว์แล้วแม่งต้องเตรียมทำวันลอยกระทงอีกเอามึงคิดดูเอาไม่ทำไม่ได้เลยเรื่องกระทงเนี่ย
จะไม่ทำก็ได้เรื่องกระทงเนี่ย แต่มึงจะเห็นคลิปวันฮาโลวีนคลิปเนี้ยในวันลอยกระทงอ่ะเอา
อ๋อเออตัดลงมาก็ดีแล้วเว้ยแล้วสำหรับท้ายคลิปเนี่ยจริงๆจะเป็นการตอบคำถามนะครับ แต่นี้เราเพิ่งกลับมาก็เลยยังไม่มีคำถามจะเอามาตอบ เอ้าสำหรับใครอยากถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ถามมาได้เลยนะครับ จะเอามาตอบท้ายคลิปแบบนี้ แล้วใครอยากให้ทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย